สวัสดีครับพี่น้อง พาไปอัปเดตเบิ่งถนนเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มาเห็นเขาเจ้าตีเส้นจราจรอยู่ แสดงว่าใกล้แล้วล่ะ โอ้ ให้ระมัดระวังนะครับเด้อ นี่มาเร็วๆ นะครับ อันตรายอยู่เด้นี่ เห็นบ่ มาเร็วๆ ปั๊บ มาจ๊ะเอ๋ นี่ เห็นบ่นี่ เขาเจ้าก็ตีเส้นจราจร เอ้า เฮ็ดจั่งใดเนาะมื้อนี้ คือชะงักจั่งซี้เนาะ นี่เนาะ หรือว่าเขาเจ้าบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับนะ แต่ว่าตีเส้นจราจรตรง ตีเส้นที่ว่าห่างจากแบรีเออร์ออกมาไหมครับ เส้นเหลืองๆ เห็นปะ เนี่ย รถตีเส้นจราจรก็ยังตีอยู่นะครับนะ เนี่ย เห็นปะ นะครับ ก็บ่ทันเสร็จสมบูรณ์นะฮะ แต่ว่าลาดยางนี่ปิ๊บแล้วนะครับ เหลือเส้นจราจรอย่างเดียวพี่น้องเนาะ เส้นแบ่งนี่แหละ เส้นแบ่งเลนนี่แหละ อาจสิอยู่เลนใดแน่จั่งซี้นะครับนะ แต่ก็บ่ทันสมบูรณ์แบบเด้อครับเด้อ ขอบอกพี่น้องไว้จักหน่อยว่าบ่ทันสมบูรณ์แบบนะครับ ยังตีเส้นจราจรอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้ตีเส้นเรียบร้อยแล้ว เขาเอิ้นว่าตีเส้นนี่ยังอะฮะ ออกจากแบรีเออร์มาไหมพี่น้อง ประมาณสักวา วานี่แหละ วากว่าๆ นิดนึงนะครับ เห็นปะนะ ตีเส้นเหลืองๆ ออกมา เห็นปะพี่น้อง นะครับ แบรีเออร์ เสาผมเสาไฟก็ตีเรียบร้อย ตั้งเรียบร้อยแล้ว เสาไฟนั่นนะ นะครับ เหลือนั่นเนี่ย เส้นแบ่งจราจรนี่แหละเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ 80 เปอร์เซ็นต์ละไปเนาะ แต่ว่าฝากถึงพี่น้องมากๆ เลยว่า เข้ามานี่ ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ แล่นมาเร็วๆ เพราะว่าระหว่างทางที่แล่นมาตรงๆ อ่ะ มาเร็วๆ เกิดมันมาตรงกับหัวแบรีเออร์พอดีนะครับเด้อ อย่าสิประมาทนะครับ ฝากถึงพี่น้องทุกท่าน ให้ระมัดระวังอย่างเป็นอมหันต์เลยล่ะไปนะ มันตรงเหลือเกินนะครับ มันตรงกับแบรีเออร์สุดเห็นไหม เป็นเหลี่ยมพอดี สามเหลี่ยมอยู่หั่นพี่น้อง จั่งใดก็ระมัดระวังเด้อ ดูแลเจ้าของนำ ขับรถเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเนาะ ขอฝากไว้หลายๆ นะครับ อย่าขับเร็วหลายก็ขับก็ให้ระมัดระวังนะครับนะ อาจสิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ได้เอามือสั่นมาเด้มื้อนี้ เนี่ยหม่องยูเทิร์นนี่เขาเจ้าก็ตีเส้นขาวแล้ว ขาวดำแล้ว ตรงจอดยูเทิร์นนะครับ หน้าจอดยูเทิร์น กะบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์เด้นั่น เพราะว่าเส้นจราจรเขาเจ้าบ่ทันตีให้แบบสมบูรณ์แบบเนาะ นี่เห็นบ่ หม่องยูเทิร์นนี่เห็นบ่ครับ นะ ก็ยังโอเคอยู่เด้ นะ ก็ยังบ่ทันได้แล้วสมบูรณ์เนาะนะครับ แล้วสมบูรณ์นี่นะ จั่งใดก็ฝากถึงพี่น้องทุกคนนั่นล่ะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะ มาบอกระมัดระวังนิดนึงเด้อ ขับรถเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังคือเก่านั่นล่ะนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงอันตรายอยู่คือเก่า เพราะว่าถนนบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยไหมครับ บ่ทันเรียบร้อยดีเนาะ จั่งใดก็ระวังอยู่ดีนะครับนะ ก็บ่ว่าแต่ที่อื่นนะว่านะครับ บ่ว่าที่เขื่อนอุบลรัตน์อย่างเดียวดอก ทางอื่นก็ให้ระมัดระวังเบิดนั่นแหละ ถ้าพี่น้องขับรถเนาะ จั่งใดก็ระมัดระวังกันไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ขึ้นหน้าธนาคาร ธ.ก.ส. นั่นแหละ เรียบร้อยเบิดแล้วล่ะนะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งตลาดเนี่ย ไอ้สิพาชมไอ้ตรงที่มันสวยงามไปนำนะครับเนาะ ตรงที่มันสวยงามอาจสิสะท้อนแสงจักหน่อยเด้อครับเด้อ สะท้อนแสงสักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ สะท้อนแสงจักหน่อย ตลาดเขื่อน ประตูเขื่อน ประตูเข้านี่ก็แล้วแล้วล่ะ แต่ว่ามืดตึ๊บนะครับ ตะเว็นส่องหน้าแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงครึ่งนะครับ กับฝนก็ ตะเว็นก็ลับขอบฟ้าเร็วๆ เด้อพี่น้องเนาะ เบิ่งฝั่งนั้นนะครับ เอาสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งว่า ที่ถ้ามันสวยงาม ถ้ามันแล้วแล้วเนี่ย มันสิสมบูรณ์ขนาดไหนเนาะ มันแล่นเข้ามา มันสิสวยงามจั่งใดก็ Winya พาเที่ยวก็ต้องมาเกาะติดสถานการณ์ หรือติดตามอัปเดตให้พี่น้องติดตามชมอยู่บ่เซานั่นล่ะนะครับเนาะ นะครับ นี่ตลาดอุบลรัตน์เฮาก็คึกคักคือเก่านะครับ เดี๋ยวนี้ตลาดอุบลรัตน์เดี๋ยวนี้คึกคักนะครับเนาะ ก็ของขมของขายมากมาย พุ้นละ คนย่างตลาดรถจอดเป็นแถวยามแลงนะครับ ก็ดีใจนำเขาเจ้า นำพ่อค้าแม่ขายเนาะ ที่เขาเจ้ามีการขายของก็ขายดี เว้าซื่อมีคนซื้อ คนจับจ่ายใช้สอยเนาะ ก็บ่งบอกว่ามีพี่น้องประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยหลายขึ้นนะครับเนาะ ช่วงนี้เนาะ นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้ามันถนนมันแล้วแล้ว สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วก็สิถนนสวยแบบนี้เลยเด้ ปิ๊บแบบนี้เลยเด้ พี่น้องคิดว่าบ่ คงสิสวยจังซี่เลยนะครับเนาะ สวยจังซี่แหละนี่ ปาดเลยล่ะนี่นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์เฮาก็มีสะพานลอยนะครับ ตรง เอิ้นหยังอะ ตรงหน้าโรงเรียนอนุบาลเนาะ โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์เฮานี่แหละนะครับนะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับพี่น้องเนาะ ความปลอดภัยของเด็กน้อยนะ หรือผู้ปกครองที่มาส่งลูกหลานนี่เนาะ ครับ มันก็ยังว่าเด็กน้อยมัน อย่าลืมเด้อ เด็กน้อยข้ามถนนนี่เขาบ่ได้คิดเด้ คิดว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่หรือจั่งใดนะ สิบอกให้นะพี่น้องเนาะ มันก็อันตรายเนาะ จั่งใดก็ความปลอดภัย คำนึงถึงความปลอดภัย เด็กน้อยเขาบ่ทันรู้ ภาษีภาษาหยังบางทีก็แม่นแท้แม่นติดตามคลิปเนาะ โอ้ย พี่น้องเห็นแล้วน้ำตาสิไหล จูงหลานคนหนึ่ง อุ้มคนหนึ่ง แล้วก็หลานน้อยย่างคู่กันมาอีกคนหนึ่ง พอสิข้ามไปไหมครับ เห็นในคลิปเนาะ พอสิข้ามไป ผู้บ่ได้จับบ่ได้จูงมานะครับ ปล่อยมือน้องแล้วก็แล่นเลยไหมครับ โอ้ย เห็นแล้วน้ำตาสิไหลเนาะ เจออุบัติเหตุรถเอาบ่อยู่นะครับ เพราะว่าเด็กน้อยเนาะ แล่นเลยเนาะ รถมาเร็วก็โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเนาะ โอ้ย รถซิ่งพุ้น มึงดู เจ้าไปเที่ยวไสบุนี่นะครับ เอา บ่ว่ากันละพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์ วันเสาร์เนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์แล้ว ผู้ละเข้าเขื่อนอุบลรัตน์กับผู้ละอาดลาดเลยนะครับพี่น้อง ผู้ไปเที่ยวเขื่อนก็เข้าไปเลย ชมเขื่อนยามแลง ไปออกกำลังกายยามแลงเด้อนะครับนะ ก็เลยเก็บบรรยากาศต่อเนื่องนะครับ ถนนบางหันมันบ่ทันดี มันบ่ทันแล้วสมบูรณ์แม่นบ่ เลยขับต่อมาให้พี่น้องเบิ่งว่าเนี่ย คันมันแล้วแล้วมันสิเป็นรูปร่างแบบนี้ สวยงามแบบนี้แม่นบ่ นี่แหละครับ มันจะเป็นความสวยงามแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องได้ติดตามได้ชมนำ ความสวยงามมันก็เกิดขึ้น ถ้ามันแล้วแล้วเนาะ นะครับผม ถ้าถนนเขื่อนอุบลรัตน์แล้วแล้วมันก็สวยงามเนาะ นะครับ ผู้ใดสิเข้าไปชมเขื่อนก็เข้าไปเลยนะครับ ผ่านลานรถเพิ่น เขื่อนอุบลรัตน์ก็มีคนหลายหลายเด้พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ รถเข้าไปนี่ เขาเจ้าไปนั่งชมบรรยากาศอยู่ในเขื่อนเด้อนี่นะครับ นี่บรรยากาศเนาะ นะครับ อ่ะ ผู้ใดอยากเที่ยวก็ไปเที่ยว อยากสิกลับรถขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปชมตรงโน้น บ่เข้าไปในตลาดดอกมื้อนี้นะครับ กลับคืนนะครับ กลับคืนพุ้นละ นะครับ นี่เห็นบ่ แต่มันสวยงามนะ ตะกี้ก็เป็นถนนเลนเดียวละทีนะ วันนี้ก็สบายแล้ว เป็นสี่เลน ทั้งขาขึ้นขาลงหมดแล้วนะครับ ก็สวยงามหมดแล้ว เห็นบ่ นะครับ สวยงามอร่ามชามแล้วนะครับ เนี่ย ไฟแดงนี่ ไฟแดงอีหยังมันสิว่าเนาะ ก็ไฟแดงตรงนี้ ส่วนเฮาสิตรงไปทางขอนแก่นก็ไปได้เลย รถคันที่แล่นไปว่าหั่น ทางซ้ายมือ Winya กะนั่นนะครับ อ้าว โอ้ โอ้ โท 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 นะครับ เอา นะครับ ออกไปซ้ายมือ Winya ตอนนี้ออกมาจากเขื่อนนะ ออกซ้ายมือก็ไปอำเภอโนนสังได้เลยนะครับเนาะ เอาไปอำเภอโนนสังได้ อาจสิขึ้นไปไหว้พระใหญ่ก็เข้าขวามือนี่นะครับนะ อันนี้ก็ถ้าตรงไปขอนแก่นพุ้นละ ทางอำเภอน้ำพองเข้าขอนแก่นไปพุ้นเลย อาดลาดเลยนะครับ มาเขื่อนอุบลรัตน์นี่ถนนบ่ตันนะครับ พี่น้อง ขอบอกไว้ก่อนเลย ถนนบ่ตันเลยนะ ตอนนี้นะ นะครับ ถนนไม่ตันเลยนะครับ ไปได้เบิดละครับ ถนนหนทางตอนนี้นะครับ สะดวกสบายแล้ว แต่กี้เขื่อนอุบลรัตน์สุดนี่เด้ สุดอำเภออุบลรัตน์นี่เด้ ถนนหนทางนะครับ นะ มีสะพานลอย เขื่อนอุบลรัตน์มีสะพานลอยเด้อ นะครับ ดีแล้วนะครับนะ เนี่ยบรรยากาศเห็นบ่ ถนนมันสวยงาม ถ้าเกิดว่า ถ้ามันเป็นไปได้นะ อยากให้มันยาวไปเลยเด้ ฮอดปากทางถนนมิตรภาพ ทางเข้ามาตรงหน้าเทศบาลม่วงหวานเลยแฮ่งดีนะครับเนาะ นะครับ เนี่ยอำเภออุบลรัตน์นะครับนะ ถนนก็สิสวยงามแล้วนะครับ ใกล้สิตีเส้นจราจรยังเรียบร้อยแล้วก็นั่นนะครับนะ เอาสั้นๆ นะครับ ได้ใจความนะ นะครับ นี่อำเภออุบลรัตน์เห็นไหม คึกคักนะ ยามแลงนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมนะครับ แดดส่องจักหน่อยอาจจะภาพอาจจะบ่ชัดนะครับนะ นี่นะครับ เห็นบ่ รถใหญ่แล่นดูวูสบายสบายเลย นี่เห็นบ่ โอ้ สวยงามแล้วพี่น้องนะ เอาส่ำนั้นแหละพี่น้องนะ คลิปหน้าเฮาเจอกันใหม่ คลิปนี้ก็คันว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ Winya พาเที่ยวในเด้อนะครับผม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งๆ คลิปใหม่ๆ พี่น้องติดตามนะครับนะ ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ